สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ อนาคตค่ะ รายการที่เรานะคะจะเสวนาเกี่ยวกับการวางแผนนะคะ แล้วก็การเตรียมตัวเพื่อการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพค่ะ ซึ่งเทปนี้เนี่ยก็เป็นเทปที่ 3 แล้วนะคะสำหรับรายการเรานะคะ ขออนุญาตแนะนำพิธีกรผู้ดำเนินรายการก่อนนะคะ ดิฉันคุณครูอวสดาจงอุดมสุขค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าครูพริมก็ได้ค่ะ ซึ่งครูพริมนะคะก็จะเป็นพิธีกรร่วมกับครูเล็กนะคะ เดี๋ยวให้ครูเล็กได้แนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนิธิชาภาภากรนสานะคะหรือครูเล็กนะคะวันนี้ก็จะมาเป็นพิธีกรร่วมกับคุณครูพิมพ์นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะเป็นการแนะนำแผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะเราจะมาดูกันว่าในแผนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างนะคะโดยเราได้ มีบุคคลที่มาร่วมรายการกับเราทั้งหมด4ท่านด้วยกันนะคะท่านแรกจะเป็นคุณครูที่สอนภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะคือคุณครูปิยวลัยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะครูปิยวลัย
ค่ะ สวัสดีค่ะครูชื่อปิยวลัยช้างผันยืนนะคะ ก็เรียกครูมิ้มหรือว่าครูช้างก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เขาจะเรียกกันนะคะ ครูสอนที่โรงเรียนราชินีบนมาตั้งแต่ปี 2548 นะคะ สอนชั้นม.6 นะคะ ตอนนี้สอนม.6 นะคะ ก็คือถ้าหนูเข้ามาเรียนเนี่ย ก็จะได้กว่าจะได้เจอก็ม.6 นะคะเราในหลักสูตรภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เราจะมีครู3คนนะคะ ที่เป็นครูไทยสอนคนละชั้นนะคะ แล้วก็ครูญี่ปุ่นอีก1คนค่ะ
ค่ะขอบคุณครูปิยวลัยนะคะนอกจากเราจะมีคุณครูที่สอนภาษาญี่ปุ่นแล้วนะคะเรามันมีรุ่นพี่ม.6 อีก3คนด้วยกันนะคะที่เรียนอยู่ในแผนการเรียนญี่ปุ่นนะคะที่จะมาให้ความรู้น้องๆนะคะคนแรกนะคะ พี่ปางค่ะสวัสดีค่ะพี่ปาง
สวัสดีค่ะปาง
แนะนำตัวนิดนึง
วริษาทองชาตินะคะ เรียนอยู่ชั้นม.6 แผนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะคนที่สองนะคะพี่เจอรี่ค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อภาบุรินทร์พรสุทธิโกมล ชื่อเล่นชื่อเจอรี่ อยู่ม.6 แผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะคนที่สามพี่แบมบูค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัทธิมาธุวรสกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อแบมบู อยู่ศิลป์ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
สำหรับคำถามแรกเลยนะคะ ที่อยากจะถามพี่ๆม.6 ทุกๆคนเลยนะคะ ก็คืออยากให้พี่ๆม.6 ทุกคนเนี่ยช่วยแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการเรียนในแผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่น ให้กับน้องๆฟังหน่อยนะคะ ว่าเราจะต้องเจอกับวิชาอะไรบ้าง แล้วก็มีวิชาอะไรบ้างที่เน้นหนักสำหรับแผนนี้ค่ะ
โดยวิชาเน้นของแผนศิลป์ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีวิชาหลักๆเป็นวิชาภาษาญี่ปุ่น ก็เราจะเรียนกันประมาณ 7-8 คาบต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็มีวิชาที่เรียนเยอะรองลงมาก็จะมีพวกวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็พวกวิชาหมวดสังคมค่ะ
โอเคค่ะก็จากที่เราฟังเนอะหลักๆแน่นอนแหละเราเป็นศิลป์ภาษาญี่ปุ่นนะคะดังนั้นแล้ววิชาที่เราจะเน้นหนักหน่อยก็จะมีวิชาภาษาถูกไหมคะโดยเฉพาะภาษาญี่ปุ่นนะคะ ทีนี้อยากจะถามที่คุณครูปิยวลัยบ้างค่ะอยากจะให้คุณครูปิยวลัยช่วยสรุปภาพรวมอะค่ะเกี่ยวกับการเรียนในแผนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นในด้านของความรู้ศักยภาพสมรรถนะที่นักเรียนเขาจะได้รับหากเขาเลือกเรียนในแผนศิลป์ญี่ปุ่นนี้อะค่ะ
แผนศิลป์ญี่ปุ่นนะคะก็ถ้าเกิดเริ่มเรียนเนี่ยม.4 เนี่ยเราก็จะได้เรียนหนังสือนะหนังสือตาม หลักสูตรนะหนังสือจะมี6เล่มนะคะชื่อว่าอากิโกะโตโทโมดาจินะคะหรือว่าอากิโกะและเพื่อนนั่นเองนะคะก็หนังสือมี6เล่มก็จริงแต่ว่าในชั้นม.4 เนี่ย ด้วยศักยภาพของนักเรียนโรงเรียนเราเนี่ยหลังจากที่ผ่านมาหลายปีเรารู้ว่าม.4 เนี่ยเราเรียนได้ถึง3เล่ม นะคะคือแทนที่จะเทอมละเล่มเนี่ยม.4 เราเรียนได้ถึง3เล่มเลยนะคะแล้วม.5 เนี่ยจะเรียน2เล่มนะคะเพราะว่าเนื้อหามันเยอะขึ้นก็จะเรียนแบบน้อยลงหน่อยนะคะส่วนม.6 เนี่ยเราจะจบเล่มสุดท้ายกันนะคะตั้งแต่ กลางเทอมแรกนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เสริมนะคะวิชาอย่างอื่นนะเสริมส่วนอื่นนะคะความรู้ทั่วไปหรือว่าประวัติศาสตร์หรือว่า เกี่ยว กับวัฒนธรรมนะหรือเป็นพวกสำนวนต่างๆที่มันไม่ได้มีในหนังสือ นะคะเราก็จะเสริมให้ตอนม.6 แล้วก็ม.6 ก็จะมีอีกวิชาหนึ่งแยกออกมาเป็นอ่านเขียนโดยเฉพาะด้วยนะคะก็คือถ้าเกิดเข้ามาเรียนเนี่ยก็คือเราจะได้เรียนทั้งหมดนะฟังพูดอ่านเขียนนะคะ สำหรับครูไทยเราก็จะเน้นที่ทางไวยากรณ์นะคะไวยากรณ์สอนตามหลักสูตรนะคะแต่ว่าของครูญี่ปุ่นเนี่ยนะคะที่ครูญี่ปุ่นเขาก็จะเน้นให้เราฟังให้เราพูดนะคะเขาก็อาจจะมีเพลงมีอะไรมาให้เราฟังมีวิดีโอมาให้เราดูอะไรแบบนี้นะคะก็ได้อะไรเยอะค่ะได้อะไรเยอะนะคะ มีอะไรถามอีกไหมเอ่ย
ค่ะเราจะเห็นได้ว่าการเรียนภาษาญี่ปุ่นโรงเรียนเรานะคะ มีความเข้มข้นพอสมควรเลยเนาะนอกจากเราจะเรียน ไวยากรณ์เรียนตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นแล้วนะคะ เรายังได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปของญี่ปุ่นนะคะ ประวัติศาสตร์การอ่านการเขียนด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีครูญี่ปุ่นนะคะที่มาช่วยสอนเสริมให้เรากับเรานั่นเองนะคะ จะเน้นเรื่องการฟังและการพูดนั่นเองนะคะ นอกจากเรื่องการเรียนแล้วนะคะ ในแผนนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากนะคะ ในวันนี้ก็จะมีพี่ๆนะคะ มาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมในแผนญี่ปุ่นกันนะคะ ว่าเมื่อเรามาเรียนในแผนญี่ปุ่นแล้วเราต้องทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังพี่ๆแนะนำดูนะคะ
ค่ะก็ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมในแผนญี่ปุ่นที่มีนะคะ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะมีค่ายญี่ปุ่นนะคะ เป็นค่ายที่รวมทั้งม.4 แล้วก็ถึงม.6 นะคะ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ได้มาเล่นเกมร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยแบบพี่แบบมีพี่รหัสแล้วก็มีน้องรหัสนะคะ แบบได้เล่นกิจกรรมร่วมกันนะคะค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะ ก็จะเป็น กิจกรรมทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็จะได้มีโอกาสได้ ทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ได้รับประทานร่วมกันนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมประกวดร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นค่ะ ก็กิจกรรมนี้ก็จะเหมาะกับแบบคนที่ชอบร้องเพลงเลยนะคะ ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแผนอะไรจริง ๆ ก็สามารถมาประกวดร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นได้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษนะคะ เป็นกิจกรรมต้อนรับนักเรียนญี่ปุ่นที่มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่โรงเรียนค่ะ อย่างรูปด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น เพื่อนญี่ปุ่นที่มาจากฟุกุโอกะนะคะ ก็จะมานั่งเรียนกับเราเลย ก็สามารถเพิ่ม skill ในการพูดสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะ มาแลกเปลี่ยนโรงเรียนเราเหมือนกันเป็น1วันนะคะ เพื่อนญี่ปุ่นก็จะสอนเราเช่นพับกระดาษโอริกามิ หรือว่าเราเนี่ยเราก็ได้สอนเพื่อนญี่ปุ่น เช่น รำไทยหรือว่าเป็นการจัดดอกบัว แล้วก็ได้ทำขนมครกอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ สามารถสื่อสารได้ แบบว่า up skill เพิ่มขึ้น
ค่ะเราจะสังเกตได้ว่ากิจกรรมที่พี่ๆเขาทำนะคะ มีหลายกิจกรรมด้วยกันเนาะทีนี้อยากให้คุณครูปิยวลัยนะคะ ช่วยเสริมนิดนึงนะคะว่าเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะได้รับหรือประสบการณ์ต่างๆ ที่นักเรียนจะได้รับจากการทำกิจกรรมของแผนศิลป์ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็กิจกรรมถ้าเป็นกิจกรรมในโรงเรียนนะคะก็อย่างเช่นที่ว่ามานะคะมีการทำอาหารเนี่ยจะเป็นของนักเรียนชั้นม.5 นะคะปกติเราสอนเรื่องอาหารในชั้นเรียนอยู่บ้างแล้วนะคะแต่ว่า พอเรามาเรียนทำ อาหารนะคะหรือกิจกรรมที่พาออกไปรับประทานอาหารเนี่ยเราก็จะได้รู้จักอาหารญี่ปุ่นจริงๆนะคะแล้วไม่ใช่แค่ว่านักเรียนม.5 ทำอาหารแล้วกินกันแต่ม.5 นะคะเราให้ม.4 กับม.6 เนี่ย มาช่วยมารับประทานแล้วก็มาช่วยเก็บช่วยล้างด้วยเนี่ยก็คืออย่างน้อยก็ให้รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยได้มาใกล้ชิดกันมาอยู่ด้วยกันนะคะนอกเหนือไปจากกิจกรรมค่ายที่ได้พูดมาแล้วนะคะค่ายเนี่ยก็คือจะเป็นนักเรียนกับครูร่วมกันทำนะคะแล้วก็จะมีครูญี่ปุ่นมาด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเกมมีอะไรบางอย่างเนี่ยนะที่คนญี่ปุ่นเขาคิดมานะก็ให้เราได้มาเล่นกันนะคะส่วนกิจกรรม ที่เป็นประกวดร้องเพลงอะนะคะอันนี้เนี่ยจะทำให้นักเรียนไม่ใช่เฉพาะแผนญี่ปุ่นนะคะแผนอื่นด้วยนะก็จะได้มาร่วมกันแสดงออกนะคะสิ่งที่เราชอบเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยไม่ปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยกล้านะเพราะไม่มีโอกาสด้วยนะนี่ก็เราก็เปิดโอกาสให้ได้มานะคะการร่วมกิจกรรมเนี่ย นะคะถ้าเป็นกิจกรรมที่เราพาไปข้างนอกนะคือโดยปกติแล้วเนี่ยชั้นที่พาไปเนี่ยเราจะพาม.6 ไปนะคะเราจะพาม.6 ไปเพื่อที่ว่า ให้ชั้นเดียวไปเลยนะคะ ไปชมนิทรรศการนะคะไป ตอบปัญหานะคะก็จะเป็นประสบการณ์นะที่ดีมากเลยไม่ว่าเราจะได้รางวัลหรือไม่นะจะเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เด็กๆเนี่ยจะได้ออกไปเห็นโลกภายนอกนะคะไปเห็นว่าโรงเรียนอื่นเขาเป็นยังไงนะไปเห็นว่าในมหาวิทยาลัยเป็นยังไงเพราะว่ากิจกรรมส่วนใหญ่จะเป็นตามมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ถ้าสถานการณ์มันปกติเนี่ยนะคะก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสอีกที่จะมีคนญี่ปุ่นมานะอันนั้นถือเป็นโอกาสดีที่สุดเลยนะเพราะว่าเวลาเราเรียนภาษาเนี่ยการได้เจอเจ้าของภาษาได้คุยเนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะไม่อย่างนั้นก็คือจะได้คุยเฉพาะกับครูแล้วก็ด้วยความที่เป็นครูเป็นนักเรียนบางทีก็นักเรียนก็จะพูดภาษาไทยกับครูอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยพูดภาษาญี่ปุ่นกับครูญี่ปุ่น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ได้นะกิจกรรมที่มันได้ใช้ภาษาได้ใช้ทักษะได้ใช้ความรู้เนี่ยมีประโยชน์ทั้งหมดนะคะมีประโยชน์ทั้งหมดเลย นะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็จากที่ฟังนะคะทั้งที่นักเรียนพี่ๆได้นำเสนอไปแล้วนะคะและรวมถึงคุณครูปิยวลัยได้พูดถึงกิจกรรมเนี่ยคือกิจกรรมน่าสนใจมากๆแล้วก็ช่วยสานสัมพันธ์นะคะระหว่างพี่น้องด้วยนะคะ ในแผนการเรียนรวมไปถึงแผนอื่นๆด้วยได้สานสัมพันธ์กับแผนอื่นๆด้วยรวมไปถึงสุดท้ายเนี่ยก็คือกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมในภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นรวมไปถึงได้เรียนรู้ภาษาจากเจ้าของภาษาเองเลยด้วยนะคะดีมากๆเลยนะคะทีนี้อยากจะขอถามพี่ๆม.6 ทุกๆคนเลยนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าน้องๆเขาสนใจนะคะอยากจะเลือกเรียนในแผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย พอน้องๆเรียนจบไปแล้วอะค่ะมีแนวทางในการที่จะเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถไปเรียนต่อในสายไหนได้บ้างคะ
ก็สำหรับสายการเรียนที่จบแล้วเรียนคณะอะไรได้บ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับภาษาโดยเฉพาะเลย ก็คือพวกอักษรศาสตร์ ศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ อันนี้ก็จะเป็นภาษาแบบโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกสังคม แต่ก็ยังมีภาษาที่ยังเกี่ยวข้องอยู่ก็คือพวกนิติศาสตร์ สังคมสงเคราะห์ แล้วก็รัฐศาสตร์ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การใช้ภาษาที่สละสลวย ก็พวกนิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ เทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ แล้วก็มีคณะต่อไปก็คือจะเป็นครุศาสตร์กับศึกษาศาสตร์ค่ะ แล้วก็มีคณะจิตวิทยาค่ะ แล้วก็มีคณะศิลปกรรมศาสตร์กับวิจิตรศิลป์ แล้วก็มัณฑนศิลป์ค่ะ
นะคะเราก็จะเห็นว่าแนวทางในการเรียนต่อนะคะนักเรียนสามารถไปได้ในหลายๆสายด้วยกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ต่อยอดทางด้านภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบภาษาญี่ปุ่นแล้วก็อยากจะใช้ภาษาญี่ปุ่นในการเรียนต่อนะคะก็สามารถเลือกเรียนได้ส่วนใครถ้ามาเรียนแล้วอาจจะยังไม่ชอบภาษาญี่ปุ่นเท่าที่ควรนะคะก็มีสายอื่นให้เลือกเรียนอีกมากมายเลยนะคะก็เป็นแผนการเรียนหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะทีนี้ อยากจะให้ พี่ๆนะคะ ให้ข้อคิดกับน้องๆนิดนึงนะคะว่าเมื่อมาเรียนแผน ศิลป์ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไงหรือว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะกับการเรียนแผนภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะเรื่องของความยากง่ายนะคะสำหรับ หนูนะคะคิดว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะแต่ว่ามันจะจำเยอะนิดนึงเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะมีสามตัวอักษรด้วยกันก็คือฮิราคานะกาตาคานะแล้วก็คันจิอาจจะต้องจำเยอะนิดนึงแต่ว่า ถ้าจำได้แล้วหนูก็เชื่อว่าแบบทุกคนสามารถเรียนได้แล้วก็สนุกกับมันค่ะ สามารถแบบเรียนแล้วก็อยากพอ เราเรียนแล้วเราเข้าใจเนี่ยก็สามารถที่แบบอยากเรียนรู้เพิ่มอีกได้หนู ว่าภาษานี้มันเป็นภาษาที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ
แล้วถ้าน้องๆเขาอยากมาเรียนนะคะน้องก็ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะพี่ๆพอให้คำแนะนำน้องๆได้ไหมเอ่ย
ค่ะ
ก็สำหรับ การเตรียมตัว ส่วนเรื่องการเตรียมตัวนะคะ ก่อนที่พี่จะมาเรียนแผนการเรียนนี้พี่ก็ ไม่เคยรู้เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเลยค่ะ อาจจะแค่รู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมต่างๆของญี่ปุ่นบ้างมาเล็กๆน้อยๆอย่างเวลาเราดูสื่อรายการวาไรตี้ต่างๆของญี่ปุ่นหรือเวลาเราดูการ์ตูนนะคะ สำหรับพี่พี่คิดว่าแค่เตรียมใจมาก็พอค่ะ เพราะว่าในตอนม.4 จะมีเซนเซที่คอยเตรียมพื้นฐานให้นักเรียนทุกคนอย่างหนาแน่นทั้งเรื่องฮิรากานะคาตากานะคันจิต่างๆเซนเซเขาเตรียมพื้นฐานให้อย่างแน่นมากจริงๆค่ะ ก็น้องๆจะต้องเตรียมใจกับการแบบท่องศัพท์ ท่องคันจิ คาตากานะฮิรากานะเยอะๆแน่นอนค่ะ
ค่ะนี่อยากจะถามคุณครูปิยวลัยนิดนึงอะค่ะอยากคุณครูปิยวลัยแนะนำนักเรียนนะคะที่จะขึ้นมาเรียนแผนภาษาญี่ปุ่นนะคะว่าจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างและนักเรียนควรจะเตรียมตัวในเรื่องอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะมาเรียนแผนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นนี้ค่ะ
ทีนี้คือ คนที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแรกสุดเลยเนี่ย นะคะคืออยากให้มีใจรักนะหรือมีแรงบันดาลใจอะไรที่อยากจะเรียน นะคะคือเราบางทีเรารักแล้วเนี่ยนะมันจะทำให้เราเรียนได้ดี นะคะเน้นย้ำว่าอย่าตามเพื่อนนะคะอย่าเรียนแค่ตามเพื่อนอย่างเดียวไม่ได้นะคะถ้าตามเพื่อนด้วยแล้วชอบด้วยไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้บางทีเนี่ยเราเรียนไปแล้วเนี่ยนะคะเรารู้สึกว่าเราเริ่มไม่ชอบแล้วนะเริ่มไม่ชอบเริ่มยากแล้วนะคะ สิ่งต่อมาที่ต้องมีคือความรับผิดชอบนะคะเราเลือกมาแล้วนะหนูทำนี้พอหนูเรียนไปสักพักหนูไม่ชอบหนูต้องคิดแล้วว่า หนูจะเปลี่ยนไหมในขณะที่มันยังเปลี่ยนได้นะคะไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วเรียนไม่ไหวแต่แบบไม่เอาอ่ะฉันเรียนมาแล้วอ่ะเพื่อนฉันอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าจะไม่เปลี่ยนหนูก็ต้องรู้ว่าหนูรับผิดชอบนะคะมันอยู่ในมือเราแล้วถ้าเราเลือกแล้วเราต้องเรียนให้รอดนะคะจะคะแนนดีไม่ดีอย่างน้อยเราต้องเรียนให้รอดนะครูจะพูดกับเด็กทุกรุ่นนะคะแบบนี้ว่า มันอยู่ในมือเราแล้วนะความรับผิดชอบเราต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยคือความชอบนะความรักความชอบและความรับผิดชอบนะคะและเมื่อเรียนแล้วต้องขยัน เรียนทุกภาษาต้องขยันนะคะเราจะ ขี้เกียจไม่ได้เลยนะต้องท่องต้องขยันต้อง active อยู่ตลอดเวลานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรหรอกนะคะการเรียนเนี่ยขอให้ขยัน มีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็รับผิดชอบแค่นั้นเอง นะคะ อย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งกลัวว่ามันยากอะไรอย่างเงี้ยลองมาก่อนนะลองมาก่อนถ้าชอบเนี่ยลองก่อนได้เลย นะคะไม่ไหวจริงๆโรงเรียนให้โอกาสที่จะเปลี่ยนนะแต่อย่าให้มันนานเกินนะถ้ามันนานจนเปลี่ยนไม่ทันแล้วเราจะแย่นะคะโอเคค่ะ
ค่ะก็ ชอบที่พี่ปรางได้พูดไว้เหมือนกันนะคะว่าเตรียมตัวไม่เท่าไหร่นะแต่เราต้องเตรียมใจใช่ไหมลูก <laughs> เราต้องเตรียมใจมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เตรียมใจสำคัญมากค่ะใจสำคัญ
แล้วก็
คุณเซฟค่อนข้างเตรียมพื้นฐานให้หนัก
ที่สุด
ต้องเตรียมพื้นฐานให้หนักใช่ไหมคะอย่างที่ครูปิยวลัยพูดคุณครูก็ชอบมากเลยค่ะว่าอย่าเลือกตามเพื่อนนะคะเวลาเราจะเลือกแผนการเรียนใดก็ตามอะค่ะไม่ใช่แค่แผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเนาะเราก็ควรเลือกจากความถนัดความชอบแล้วก็ความสนใจของเราเป็นหลักนะคะโอเคค่ะทีนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะก็จะเป็นช่วง Q&A นะคะหรือว่าการถามตอบนะคะโดยทางรายการเนี่ยได้รวบรวมคำถามจากน้องๆม.3 มาแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปที่คำถามแรกกันก่อนคำถามแรกเนี่ยจะขออนุญาตถามที่ครูปิยวลัยนะคะ คำถามก็คือนะคะในการเตรียมตัวสำหรับการเข้าเรียนในแผนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นนี้ค่ะจะต้องมีการเตรียมตัวในเรื่องอะไรบ้างคะ
อย่างที่บอกเลยค่ะเตรียมใจก่อน เตรียมใจก่อนเตรียมตัวเหรอคะก็ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง บอกตัวเองว่าเราจะไม่ใช่เด็กม.ต้นแล้วนะคะม.ต้นกับม.ปลายเรียนไม่เหมือนกันนะคะความยากง่ายต่างกันเยอะนะคะเราต้องรู้ตัวเราต้องบอกตัวเองว่าฉันไม่ใช่เด็กม.ต้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับอะไรที่หนักกว่าเดิมเนี่ยหลายเท่านะคะคือพูดง่ายๆเตรียมใจนั่นแหละค่ะนะคะ สำหรับทุกวิชาไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นนะคะทุกอย่างจะยากขึ้นหมดนะคะ แล้วเราก็ต้องบอกตัวเองว่าฉันจะไม่ใช่เด็กเล็กๆแล้วนะความรับผิดชอบทุกอย่างจะต้องค่อยๆเข้ามาหาฉันเรื่อยๆเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยนะจะใช้ชีวิตบางทีเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนเดิม 100% ก็ไม่ได้นะคะ เคยกินเคยเล่นเคยอะไรต่างๆนานาเนี่ยบางทีมันได้ไม่เท่าเดิมหรอกนะมันต้องเพิ่มเวลาไปกับการเรียนนะการอ่านหนังสือนะคะการบางทีต้องไปเรียนพิเศษอีกนะคะก็ลำบากกันแต่ว่าก็เพื่ออนาคตอะเนาะก็ต้องทำให้ได้นะคะ
ค่ะเรียกง่ายๆก็คือการเตรียมตัวก็คือต้องเตรียมใจก่อนแล้วก็ต้องมีความขยันมุ่งมั่นด้วยนะคะถึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
มาที่คำถามที่2กันบ้างนะคะขอถามที่พี่ๆทุกคนเลยนะคะ คำถามก็คือความรู้สึกของรุ่นพี่นะคะที่เข้าเรียนในแผนที่เลือกในวันนี้นะคะกับสมัยตอนที่พี่ๆเนี่ยอยู่ม.3 เนี่ยสิ่งที่คิดไว้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ อย่างเช่นกรณีหนูเนี่ยคือหนูเลือกไว้แล้วตั้งแต่ม.3 อยากเข้าแบบศิลป์ภาษาญี่ปุ่น พอจะขึ้นม.4เนี่ยก็เลยได้มีโอกาสแบบได้ไปเรียนแบบปรับพื้นฐานก่อนนิดนึงแต่พอได้เข้าไปเรียนจริงๆแล้วเนี่ยก็ <laughs> อาจจะไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้นิดนึงแต่ว่า ก็ยังแบบว่าได้อยู่ค่ะแบบมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราอะค่ะถ้าเราชอบในแบบภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เราก็สามารถพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆค่ะเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ
ดีมากเลยค่ะก็คือถ้าใจเราชอบเนาะแล้วเรามีความสนใจจริงๆเราก็สามารถพัฒนาต่อยอดต่อไปได้เรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่ามันจะยากเนาะมันไม่ได้เหมือนที่เราคิดไว้ใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะมาที่คำถามที่3บ้างนะคะคำถามที่3ขออนุญาตถามที่คุณครูปิยวลัยนะคะ คำถามก็คือถ้าไม่ชอบอ่านแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบท่องจำเลยนะคะจะสามารถเรียนในแผนการเรียนนี้ได้หรือเปล่าคะ
เรียนได้ไหมเรียนได้ค่ะเรียนได้นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่ไม่ชอบอ่านไม่ชอบจำเนี่ย เราก็จริงๆเราก็มีวิธีนะคือเราอาจจะแบบ สมัยนี้เนี่ยมันมีสื่อมีอะไรมากมายที่จะเปิดทีวีของญี่ปุ่นเนี่ยดูได้นะคะเราเปิดไว้เลยค่ะเปิดกรอกหูไปเลย นะคะมีนักเรียนไทยหลายคนนะคะที่เขาไปญี่ปุ่นเนี่ยโดยที่เขาแทบไม่ได้ภาษาเลยนะแต่พอเขาไปญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยพี่หนูเปิดเสียงกรอกหูตลอดเลยบอกเออนั่นแหละถูกแล้วนะคะเปิดทีวีเปิดอะไรตลอดเลยให้เสียงมันเข้าตรงนี้นะคะหรืออีกประเภทหนึ่งนะคะพวกหนังสือเรียนตำราเรียนที่มัน มีเป็นซีดีแถมมาค่ะ นะคะเปิดเลยค่ะเปิดฟังเลยนะคะเปิดคือถ้าอันนั้นเนี่ยเรียกว่าให้มันผ่านหูเราโดยธรรมชาตินะคะเราก็ การท่องจำของเราเนี่ยก็อาจจะแบบน้อยลงได้นิดนึงนะคะส่วนเรื่องไม่ชอบอ่านเนี่ย แน่นอนขอบอกเลยว่าคนที่อ่านกับคนที่ไม่อ่านเนี่ยนะคะคนที่อ่านได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะคะ อย่างตัวครูเองครูก็ไม่ชอบอ่านนะครูก็ไม่ชอบอ่านแต่ว่า ก็อ่านได้นะคะคือจะต้องบอกว่า โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะพอหนูขึ้นม.4 เนี่ยนักเรียนขึ้นม.4 แล้วเนี่ยโดยธรรมชาติแล้ววุฒิภาวะเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจากเด็กม.ต้นนะคะจากที่เราเคยแบบไม่ชอบอ่านเราเกลียดการอ่านเนี่ยแต่พอขึ้นม.4 แล้วเนี่ยมันจะมีบางอย่าง อาจจะเป็นด้วยความที่วัยวุฒิและคุณวุฒิมันเพิ่มขึ้นนะจะมีบางอย่างในหัวเราอะที่มันสามารถทำให้เราบังคับตัวเองให้อ่านได้ นะคะทั้งที่เราอาจจะไม่ชอบนะแต่ครูเชื่อว่า มันไม่หนูอะถ้าเกิดหนูบอกตัวเองนะคะว่านี่เรากำลังเรียนนะถ้าเราอยากสำเร็จเราก็ต้องอ่านเนี่ยนะคะ ครูเชื่อว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะอ่านอะไรไม่ได้เลยนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะอ่านทียาวๆนานๆไม่ได้ก็ค่อยๆแบ่งอ่านทีละหน่อย นะก็เท่านั้นเองนะคะค่อยๆค่อยๆเรียนไปนะเพราะว่าทุกคนก็หัวก็รับเข้าไปได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ นะคะ
ค่ะ
บางคนอ่านรอบเดียวได้เลยนะคะบางคนต้องนานหน่อยก็ไม่เป็นไรนะก็ค่อยๆทีละนิดเบื่อเมื่อไหร่ก็วาง นะคะแล้วก็พักแล้วก็มาอ่านใหม่ก็ได้ค่ะมันมีหลายวิธีที่จะช่วยได้นะ
ค่ะก็คือเรียกง่ายว่าค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะคะสะสมไปเรื่อยๆค่ะคำถามที่4บ้างนะคะขอถามที่รุ่นพี่ทุกคนเลยนะคำถามก็คือนะคะรุ่นพี่เลือกเรียนแผนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นได้ตรงกับคณะหรืออาชีพที่เราอยากจะเป็นหรือไม่นะคะและถ้าครอบครัวของพี่ๆเนี่ยไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พี่เลือกจะทำอย่างไรดีคะ
ใช่
เออ สำหรับพี่นะคะคือพี่เป็นคนที่แบบไม่ชอบคณิตไม่ชอบฟิสิกส์อยู่แล้วเรียกได้ว่าคณะหรือว่าอาชีพที่ใช้แบบนั้นพี่ก็ หลีกเลี่ยงไปเลยค่ะแล้วก็แบบตัดออกไปจากตัวเลือกเลยพี่ โดยอาชีพที่อยากจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับภาษาอยู่แล้วค่ะแล้วก็อยากเรียนเป็นพวกแบบนักแปลล่ามอะไรอย่างนี้ก็เลยเลือกเข้าเรียนแผนภาษาญี่ปุ่นนะคะก็เลยต้องบอกว่าการเข้ามาเรียนนะคะตรงกับอาชีพที่อยากเป็นแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องที่ว่า ถ้าครอบครัวพี่นะคะไม่เห็นด้วยก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะอย่าง ในกรณีของคุณพ่อพี่แบบไม่เห็นด้วยกับการที่เฮ้ยจะมาเรียนแผนภาษาค่ะเขาอยากให้พี่เข้าวิทย์คณิตแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเข้าแผนนี้จริงๆแล้วก็ชอบใน วิชานี้จริงๆอะค่ะแล้วก็แบบลองยกข้อดีของการเรียนแผนนี้ข้อดีของการเรียนภาษาไม่ใช่แค่ภาษาญี่ปุ่นนะคะภาษาอื่นๆก็ด้วยว่า มันสามารถเอาไปทำอะไรต่อยอดอะไรต่างๆได้เยอะแยะในอนาคตค่ะก็พูดตรงส่วนนั้นเกลี้ยกล่อมเขาให้เขาเริ่มหันมา เปลี่ยนความคิดว่าแผนนี้ วิชาเรียนนี้ก็ทำให้เรามีงานที่มั่นคงได้ในอนาคตนะ ประมาณนี้ค่ะ
เรียกง่ายๆว่าก็เราก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นภาพชัดมากขึ้นเนาะว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไปหากเราเลือกเรียนแผนการเรียนนี้นะคะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะถามที่พี่ๆทุกคนเหมือนเดิมเลยนะคะคำถามก็คือรุ่นพี่เตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันตั้งแต่ตอนไหนคะ
ก็สำหรับการเตรียมตัวเข้ามหาลัยนะคะสำหรับตัวของหนูเองก็คือ พอตอนม.4 เนี่ยพอเราเริ่มที่จะเรารู้แล้วว่าเราจะเข้าแผนอะไรอย่างเช่นตัวหนูเองก็จะเข้าแผนญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มศึกษาดูแล้วว่าแบบคณะไหนที่มันตรงกับสายการเรียนที่เราเรียน แล้วก็จะพยายามหลีกเลี่ยงแผนที่คือตอนที่เราเลือกแผนแล้วอะค่ะเราก็เลยต้องเลือกคณะที่มันตรงกับสายการเรียนเป็นสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราชอบก็เริ่มหาตั้งแต่ตอนม.4 แล้วก็พยายาม หาให้ได้แบบภายในม.4 แล้วพอมาม.5 ก็คือรู้แล้วว่าตัวเราชอบอะไรเราสนใจในอะไรเราก็เริ่มที่จะมุ่งเน้นไปทางนั้นแล้วก็เริ่มที่จะไปเก็บไปค่ายไปเก็บพอร์ตลงพอร์ตหรือว่าเก็บเกียรติบัตรไปทำกิจกรรมต่างๆที่ เราสามารถยื่นได้ในหลายๆทางอะค่ะแล้วพอมาม.5 เทอม2เนี่ยก็ตัวหนูเองก็เริ่มที่จะ ไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมที่เราสนใจที่อยากจะ upskill เราเพิ่มให้เราสามารถทำคะแนนได้ดีหรือว่าตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่าเรายังอ่อนอยู่เราก็จะไปเรียนเสริมเพิ่มขึ้นมาแล้วก็กลับมาบ้านพอม.6 ก็มันเป็นช่วงที่ จะเข้ามหาลัยแล้วซึ่งการเข้ามหาลัยเนี่ยการแข่งขันก็ค่อนข้างสูงก็ในแต่ละวันนะคะก็จะต้อง เริ่มเพิ่มการอ่านหนังสือที่มันมากขึ้นกว่าเดิมตอนม.4 ม.5 จะวันละชั่วโมง2ชั่วโมงแต่ว่าพอมาม.6 ที่จะเข้ามหาลัยแล้วก็ต้องเพิ่มจาก1 ถึง 2 ชั่วโมงอาจจะเป็น3 ถึง 4 ชั่วโมงหรือ4 ถึง 5 ชั่วโมงแต่ว่าเราก็จะแบ่งอ่านแบ่งพักที่ไม่ได้หักโหมจนเกินไปเอาที่เราไหวค่ะ ได้ค่ะ
อืม
ประมาณนี้
ง่ายๆว่าพี่เจอรี่ก็มีการเตรียมตัวตั้งแต่ม.4 เนอะเป็นต้นไปเลยก็คือขึ้นม.ปลายปุ๊บเราก็มีการเตรียมตัวมาตลอดนะแล้วก็ไล่ระดับความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันเนอะจนถึงม.6
ค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณทั้งคุณครูปิยวลัยนะคะแล้วก็พี่ๆม.6 ทุกคนเลยนะที่มาร่วมแบ่งปันแลกเปลี่ยนข้อมูลกับพวกเราในวันนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาต เปิดสไลด์ปิดสุดท้ายก่อนนะคะก็ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุนให้เกิดรายการดีๆและสร้างสรรค์แบบนี้นะคะขอขอบคุณดร.ยฤทัยจงถนอมนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนราชินีบนคุณครูนรรัตน์รุคมัทุและดร.พิรุณศิริศักดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการคุณครูจุลากูลเลขาวิภาคหัวหน้ากลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนคุณครูนิธิชาภาภากรธนสารหัวหน้างานแนะแนวระดับมัธยมศึกษาคุณครูแนะแนวระดับมัธยมศึกษาทุกท่านนะคะแล้วก็คุณครูหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะในวันนี้เนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณครูปิยวลัยแล้วก็พี่ๆม.6 แผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นทุกๆคนเลยนะคะที่มาร่วมเสวนากับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณกันค่ะ
และสำหรับในสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาร่วมเสวนาแล้วก็วางแผนและเตรียมตัวนะคะเพื่อการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพในแผนการเรียนใดนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยรอติดตามกันด้วยนะคะแต่สำหรับในเทปนี้นะคะพวกเราทุกคนจะต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ